ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดงของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ในเรื่อง Snow White ไอ ที
สำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว เมื่ออาณาจักรที่สโนไวท์อาศัยอยู่ ไม่มีผู้ชาย โสดเหลืออีกต่อไป เหลือแต่สโนไวท์พระราชินีแม่มด ซึ่งเป็นม่ายเพราะพระราชาได้สวรรคตไปแล้ว เพียงสองคนเท่านั้นที่ไม่มีคู่ครอง ด้วยความที่สโนไวท์กลัวตัวเองจะขึ้นคานจึงต้องออกไปตามหาผู้ชายโสดในป่าอันไกลแสนไกล และแล้วสโนไวท์ก็ได้มาพบเข้ากับชายหนุ่มเจ็ดคน กำลังกระโดดเต้นอยู่กลางป่า เมื่อผู้ชายทั้งห้าเห็นสโนไวท์ก็ตื่นเต้นเป็นอันมาก เนื่องจากไม่เคยมีผู้หญิงเดินเข้ามาในป่ามาก่อน ทั้งที่ไม่มีคู่ครองแทบจะกินกันเองอยู่แล้ว ทั้งห้าคนจึงชวนสโนไวท์ไปที่บ้านของตนเพื่อทำความรู้จักกัน
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับ
ทางฝั่งของแม่มด
นางสโนไวท์หายไปไหนของมันนะ ไม่มีใครให้ผู้ยี่ผู้ยำแล้ว มันน่าหงุดหงิดจริงๆกระจกวิเศษ กระจกวิเศษ บอกข้าเถิดนางสโนไวท์มันหายไปไหน
สโนไวท์นะหรือ <laughs> เป็นเจ้าของฮาเลมหนุ่มๆอยู่ในป่าโน้นนะจะดูคลิปไหมล่ะ
ไม่จริงอะ นางสโนไวท์ บังอาจมีหนุ่มๆก่อนฉันได้ยังไงไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องเข้าไปกินมาม่าเอ้ยอย่างนี้ต้องเข้าไปก่อดราม่าเอ้ยถูกแล้ว
ทันใดนั้นราชินีแม่มดได้วางแผนร้ายเอาไว้โดยสโนไวท์ไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อยว่าราชินีแม่มดได้แปลงกายเป็นหนูน้อยหมวกแดง เข้ามาลอบทำร้ายสโนไวท์ เมื่อเหล่าชายทั้งห้าออกไปหาเหยื่อ ออกไปหาอาหารในป่า ราชินีแม่มดได้คาบหนูน้อยหมวกแดง พุ่งไปที่บ้านที่สโนไวท์อาศัยอยู่ในทันที
กอกกอกกอก ปัง สวัสดีค่ะคุณยายอ้าวไม่ใช่คุณยายนี่นาคุณเป็นใครกันคะ
ขอโทษนะคะหนูน้อยที่นี่น่ะวิจัยผู้ผู้ชายของพี่เท่านั้นเลยค่ะไม่มีคุณยายของหนูหรอกนะคะ
น้อยนางสโนไวท์ อย่างนั้นเหรอคะหนูคงมาผิดบ้านแล้วสินะคะเนี่ย
โอ้ โอ้ไม่ต้องร้องไห้นะคะมามาลงมาพักข้างในก่อนนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่สาวสุดสวย เสร็จกู
สโนไวท์หาน้ำและที่นั่งให้หนูน้อยหมวกแดงจนมืดค่ำ
อะอะอะ ป่านนี้แล้วเหรอเนี่ยหนูคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ
สโนไวท์พาหนูน้อยหมวกแดงไปที่หน้าบ้าน ลาก่อนนะจ๊ะหนูน้อยเดินทางดีๆล่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่สาวก่อนไปหนูขอให้นี่เป็นของตอบแทนนะคะ
กล้วยนี่น่ะเหรอจ๊ะ
จริงๆก็จะเอามาฝากคุณยายนั่นแหละค่ะแต่ดันหลงทางซะได้
ขอบคุณจ้ะเดินทางดีๆล่ะ
ค่ะลาก่อนนะคะ ตายแน่นางสโนไวท์
ว้าวจะเป็นกล้วยที่น่ากินสุดเหลือเกิน ทานก่อนแล้วนะคะ แม่มดออกมาหัวเราะเยาะ
ผมน้ำหน้า นางสโนไวท์เห็นใจกินดีนักตายไปไปไปปุ้ยๆนั่นแหละโอ้
ราชินีแม่มดหัวเราะเยาะไปพลางเดินออกจากป่าไปพลาง เมื่อชายทั้งห้ากลับมาจากการหาอาหารก็ตกใจเป็นอันมากเมื่อกลับมาพบกับสโนไวท์ที่นอนแมะอยู่บนพื้น
เฮ้ยสโนไวท์ท่านมานอนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เฮ้ยไม่ขยับเลยนี่นา หรือว่าว่าว่า ว่าอะไร สโนไวท์ตายแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ชายทั้งห้าโศกเศร้าเสียใจเป็นอันมาก จึงทำให้จึงนำสโนไวท์ใส่โลงแก้ว และคอยเฝ้าไว้เจ็ดวันเพื่อเตรียมที่จะเผา และในวันที่เจ็ดนั่นเอง เจ้าชายจากเมืองไกลแสนไกลเข้ามาในป่าแห่งนี้ ล่าสัตว์มันเทิงเพลินใจไปเรื่อยเปื่อย จนได้บังเอิญมาพบสโนไวท์นอนอยู่ในโลงแก้วทำให้รู้สึกปิ๊งปังมันยิ่งนัก และด้วยความคิดที่ว่าสโนไวท์คงหลับอยู่จึงเดินพุ่งเข้าไปหาเพื่อไปจูบให้ชื่นใจข้าวแต่ทันใดนั้นเองเราชายหนุ่มซึ่งกำลังเฝ้าโลงแก้วอยู่ก็ขัดขวางอย่างเป็นเอาตาย เมื่อเจ้าชายมาถึงตัวสโนไวท์ก็ทำการบรรจงจุมพิตสโนไวท์ และแล้วสโนไวท์ก็ ก็ ก็ไม่ตื่นเจ้าชายจึงใช้มาตรการสุดท้ายนั่นคือการตบจูบ อ๋อ ท่านเป็นใครกันคะ
เราเป็นเจ้าชายมาจากเมืองฟ้ากันโน้นน่ะ เจ้าช่างสวยเหลือเกินได้โปรดแต่งงานกับเราเถอะ
แหมอายจังเลย ได้สิคะเจ้าชาย และแล้วเจ้าชายก็ได้พาสโนไวท์ออกเดินทางไปยังเมืองของตนโดยที่ทิ้งหนุ่มทั้งห้าไปยังไม่ใยดี เมื่อไปถึงเมืองสโนไวท์ตื่นเต้นไปกันมากสายตาทอดมองไปยังที่นั่นที่นี่ยังเบิกบานใจแต่แล้วก็ไปสะดุดเข้ากับหนุ่มรูปงามคนหนึ่งที่กำลังเดินมาทำให้มองตามตาเยิ้ม เจ้าชายเห็นดังนั้นจึงหึงไปไม่ใช่สะบัดมือสโนไวท์ทิ้ง
นี่อิชนีนี่ของฉันนั่นหลอนอย่ามายุ่งกับฉันนะยะ
ไหนบอกว่าจะแต่งงานกับฉันไงยะและนี่มันอะไรมันอะไร
ฉันน่ะแต่งงานกับหล่อนน่ะก็เพื่อบังหน้านั่นเลยยะเสียใจด้วยนะตอนเนี้ยฉันไม่สนอะไรแล้วคนเนี้ยสเปคฉันเลยเพราะงั้นไปก่อนนะยะบ๊ายบาย
เจ้าชายกระโดดกอดหนุ่มคนนั้นทันที ไม่ สโนไวท์กรีดร้องอย่างเสียสติ แต่ก็ทำได้เพียงเท่านั้น เพราะเจ้าชายได้ลากตัวหนุ่มที่กำลังงงงวยไปเสียแล้ว นิทานเรื่องนี้ก็เลยจบลงแบบงงงวยกล้วยหักมุกแบบนี้นะครับ
ฮะจบอย่างเงี้ยนะ
ใช่ อย่างเงี้ยแหละ ด้วยเหตุนี้นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะเทคโนโลยีสารสนเทศขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ